ปานบ้างค่ะ
ขอยอมรับเลยค่ะ
ราศีเมถุน
ขอยอมรับเลยค่ะ
ตัวเองเป็นคนที่บ่น
รู้ตัวเลยค่ะ
เหรอ
ใช้ได้เหมือนกัน
บ่นแบบจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือ
สามารถสามารถพูดทุกอย่างบนโลกนี้ได้ <laughs> เป็นว่า คือไม่พอใจก็จะบ่นบ่นบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
ชินชินตัวเอง
ชินค่ะ
มาที่คุณเอ๊ะบ้างนะคะตอบว่าราศี
อย่างที่เราแบบไปร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นพี่ปานก็อย่างที่บอกเนาะก็อย่างที่พี่ปานบอกตัวเองจริงว่าเป็นคนค่อนข้างแบบบ่นไปเรื่อยพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาบ่นนี่เขาเป็นยังไงคะคุณปานบ่นจุกจิกจุกจิกจุกจิกหรือ
เขาเป็นคนมีอารมณ์ขันนะคะ เวลาบ่นก็จะแบบมีมุก
บ่นเองตบเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีลูกคู่ค่ะ ก็จะมี เอ อาร์ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลูกคู่
อ๋อ
เอาละนะขบวนการแฉเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาเป็นแก๊งวันทีมเกดบ้างค่ะ
เกดว่าไงครับ
น่ารักน่ารักแบบนี้อาจจะขี้บ่นอยู่คนเดียวก็ได้ใช่ไหมพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ในนี้นะผมพูดน้อยที่สุดเลยนะครับพี่
พูดน้อยที่สุดแต่อาจจะแบบบ่นอยู่ในใจไงใช่ไหม
ตั้งแต่มานั่งเนี่ยคุณยังไม่ได้หยุดเลย
พี่เกดคิดอะไรกับผมหรือเปล่า
ขี้บ่นหรือเปล่าไม่รู้
แล้วผมรู้แล้วว่าราศีไหนเจ้าชู้ที่สุด
ถามเรื่องขี้บ่นแต่โบกี้มาแฉเรื่องเจ้าชู้ช่วงหน้ามาดูว่าแดนเจ้าชู้จริงหรือเปล่า
พี่เกดคิดอะไรกับผมหรือเปล่า
ขี้บ่นหรือเปล่าไม่รู้
แล้วผมรู้แล้วว่าราศีไหนเจ้าชู้ที่สุด
มาที่คุณแนทบ้างค่ะตอบว่าราศี พิจิก
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเพราะว่าบอกว่าขี้บ่นแบบน่ารักใช่ไหมคะก็เลยว่าเป็นพี่ตองพี่ตองน่ารักอยู่แล้วแล้วก็พี่ตองเป็นคนที่คุยเก่งมากพูดได้ทุกเรื่องและอีกอย่างเนี่ยอยู่ราศีพิจิกพิจิกก็คือแมงป่องใช่ปะคะก็จะมีฤทธิ์ร้อนแรงก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคนขี้บ่นก็ได้
มาที่คุณฟลุ๊กต่อค่ะตอบว่าราศี ขอบใจนะ
นี่ฮะมาแล้ว
เข้าใจละ
ขอบใจมาก
ก็ได้ได้ร่วมงานกันบ่อยฮะรุ่นใหญ่ก็ต้องธรรมดา
อ๋อนี่รุ่นรุ่นใหญ่นะ
นี่รุ่นใหญ่แล้วเหรอ
เนี่ยครับเป็นคนน่ารักแต่ว่า
ขี้บ่น
ที่ที่ที่ผมเห็นฮะ
มาที่กิฟซี่
คิดว่าใครครับ
เมถุน
นี่ ปาถูกพาดพิงหลายหลายคนแล้วนะ
ไอ้พวกนี้
เจอพี่ปานบ่อยที่บริษัทก็ถ้ามีอะไรที่แบบไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยพี่ปานก็จะตักเตือน
แนวออกแนวนี้